เรียกเอาหลังคามา คันนี้ว่าน่าจะล้ำเรื่องของน้อง
ได้ ตัวมันบินตรงไหนก็หลบๆเอา เดี๋ยวตอนเนี้ย เขานองเลย
อุ้ยหอยหลัง
มันใหญ่อะ
โอ้ เฮ้ยนี่ตัวไหนเนี่ยยังอยู่ตายยังเนี่ย
เต็มเลยเนี่ย
ความไม่แสงเท้าอ่ะ
เฮ้ยมันเริ่มจะฟื้นแล้วอาทิตย์
ขอหลอดสองเลย มันใจตาจริงไหน
อ้าวของเกี่ยวมาเนี่ย
นี่นะ
ไปเอามาอยู่หน้ากลางรถเที่ย หวังเหยียบจอบอ่ะ
ดีแล้ว เปลี่ยนที่หน่อย
เพชรไปใส่เท้ามันเหยียบนี่นะมันตัวมัน
เพชรไปใส่รองเท้าก่อน7 วิ 7 6 5 4 3 2 1
มีอ่ะไอ้ฝาด
อุ้ยแม่
วางโดนหัวเขานะ
ทำขยะป่ะ7 6 5 4 3 2 1
ก็เต็มมือเลย
สองคอเลยหมายถึงคอบวมเลย
แกเอามาดู
ไม่มืออย่างนี้เลย
หลอยงานทีเด็ดด้วยเนี่ย เปิดไฟเลย
ดับได้แล้วมั้ง คนอื่นโดนหมดเลยแต่เขาไม่โดนนาทีไป ได้เลย
หล่อสองลังเบลอเบลอเนี่ย
โอ้ดูเขาทิ้งกันนี่
ที่บุญมีเอาไปมันก็ใหญ่กว่านี้อีกอะ
ใหญ่ใหญ่นี่อีกกูดูในรูปเดี๋ยวมึงให้ดูในรูปอ่ะ
ถ่ายนานเนี่ยกี่สิบวิไป
หุงข้าวอะไรเนี่ย
ถึงแล้ว
หุงข้าวอะไร
จะเป็นหม้อ
เอาใจ
เดี๋ยวให้มันเหลือก่อนไม่มีน้ำตาลนะ
อ่ะพ่อ
พอ
ไหนโกย เนี่ยพอ
โอ้ย
รับแจ้งนะรับแจ้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศาลเจ้าแม่คลองใหญ่แล้วเลี้ยวไป ศาลเจ้าแม่ ศาลเสียศาลแม่
ใช่ไหมเค็มมาข้อหนึ่งกินไปแล้ว
เค็ม
มากเลยกับไฟเลยนะไม่รู้อ่ะ
เออใช่เค็มมาไหม
น้ำตาลหน่อย
เออตาล
การดับเค็มไหม
ถูก
โอ้ย
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
พอยังไม่ใส่เสียเสียงคนนะ
เดี๋ยวยายแจ้งตลอดด้วยไหม มีแผลตามร่างกายอย่างเดียวแบบไม่มีแผลจากการแผล
วันนี้จะทำเมนูอะไรฮะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ครับที่ได้ทำการไป จัดการตัดรังต่อหัวเสือนะครับวันนี้ก็เป็น2รังนะรังนี้ก็รังที่2เมนูสำหรับวันนี้ครับก็สำหรับสมาชิกลูกข่ายที่ยังไม่ได้กินข้าวนะก็จะมาทำเป็นกับข้าวตอนเย็นนะครับก็จะเป็นกะเพรา นะผัดกะเพราต่อหัวเสือ ทีนี้ก็ได้หุงข้าวแล้วก็จัดเตรียมเครื่องปรุงกันเรียบร้อยนะครับ
นี่ตอนทำเมนูก่อนปรุงเอาอะไรใส่นะครับ
ตอนปรุงเลยครับก็เดี๋ยวก็เป็นการผัดกะเพราทั่วไปนะฮะแต่ว่า ตัวหลักของ อาหารจานนี้ก็คือจะเป็นตัวต่อหลังต่อหัวเสือ
แล้วรสชาติเป็นไงฮะหลังทำเสร็จแล้วยัง
รสชาติเลยครับปกติแล้วทั่วไปที่จัดการมาหลายๆรังนะก็จะเป็นแบบ ชุบแป้งทอดนะฮะตอนแรกๆเลยครับก็จะเป็นการคั่วนะครับคั่วทอดแล้วก็ จะเป็นการทำลาบ ต่อหัวเสือคั่วต่อหัวเสือ คือเมนูก็ คือตอนนี้เขา ได้แบบแจ้งมาเยอะนะในช่วงตอนนี้นะหลังจากมีต้อผึ้งหลวงมาก็จะเป็นต่อหัวเสืออันนี้เมนูก็จะเป็นหลายอย่างนะตอนนี้ก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นการคั่วหรือชุบแป้งทอดอะไรพวกนี้ครับแต่วันนี้นะฮะวันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นการผัดกะเพราในมื้ออาหารรอบดึกของสมาชิกกู้ภัย
ครับ